ไป เฮ้ย <coughs> ไป คอ นี่หาเที่ยงไอ้สิ นี่ก็กินไข่ นี่ นี่เอาไข่เมื่อกี้ผมไอ้สินี่ อืมเฮ้ย ฮะ เฮ้ย ฮะ อืม อืม หอมปะ ร้านร้านมีมีตัวเดียวครับมันมันโคกนะ
ร้านมีตัวเดียว
มันมีตัวเดียว ก็เลยเป็น
ซิ่งตัวตึง
ก็เลยเป็นตัวตึง ตัวเด่นเนาะยกโป้ยโป้นะ กูลุงเร็ว เออ อืม ไข่ไข่ดำ
เอาจะทำกันตัวนี้
ไข่สีดำอยู่กกว่าสิ
ยืมยืมซันนะ
กกจิกกม่วงมันสีไข่ใส ครับ
ใส่ใส่ตู้เย็นใส่ไว้ก่อน
อืม อืมครับ
ใส่รอ เอฟ ซี อยู่กรุงเทพ
อืมเดี๋ยวไปพี่สาวไว้ร้าน
<laughs> ไว้ร้าน
ครับผม
แช่แข็งเอาไว้
อืมที่สมพิษเป็น
เขาส่งฟิตได้เลย
มันมีรสชาติบ่
มีมีก็ต้องกิน
เนาะ
โอ้ ไม่มีทางเลือกเลย
อืม
เก่งเอาไปเก่งใส่ปลาคอตอนเย็นแรงในครึ่งนึง
อืม เฮ้ยเกลือละเฮ้ย
บุรีกิน
อันนี้ถอยถอย พังพังอ่ะ
ไหนอะไรตอนหน่อยแกงตอนเย็นนี่
มัน มันจะมีสีดำเหรอ ไข่ดำนี่ใช่ไหม
สีไม่สวยเนาะ
มันนี่ไม่มีนี่ครับถ้าเป็นต้นจิกๆอ่ะมันเป็นสีสีขาวสี ถ้าเป็น
โพรงโพรง
ต้นว่าครับต้นว่าเป็นสีดำจริงๆ สังเกตดูได้เลยครับเนี่ยเนี่ย แต่ดำๆนี่เป็นต้นว่าแน่นอนครับอืม
ดำก็ดำนะกินนะลูกไข่มดแดงครับ
<coughs> แต่ต้นจิกมันจะใสขาว เนี่ย เนี่ยต่างกันมันต่างกัน อืมมีโยใส่ปากกันอยู่
เอาละ
ใส่ปากก่อน
กราบเลย
เอ้าอืม
อร่อย
อืม เออเออ
เย็น
อืม นะ
เก่งตอนเล่ง
เออ ที่ได้เอาไว้ฝากไว้รอพี่สาวผมกับหลานสาว สงกรานต์ เอฟ ซี
สงกรานต์สงกรานต์
อีกกี่วันนะ
สงกรานต์ลานไม่ได้มาแล้วลานงานไม่ได้
ทำไม ทำไมไม่ได้มาเหรอ
ไม่ได้มามาแต่พี่แม่มาแต่แม่มามาที่ ยูทูบ ของเธอ
<coughs>
ที่เธอนั่นแหละ ตัวเงินตัวทองมา
ลูกอ่ะ เรื่องเรื่องต่างเลยเท่ง โบ้จุด ลานคือเปรี้ยวกลิบเปรี้ยวอันน้ำไปเลย น้ำอาบไป
ต้องรับนะ ไปส่งนะคะร้านเธอนะ
นะ นี่ครับผม อืม
พักผ่อนได้
ปกตินี่คนนี้จะไม่ไม่ค่อยอยู่ผมเดี๋ยวนี้ไปอะไรไม่รู้สองวันนี้เริ่ม เริ่มชินแล้วเริ่มเริ่มสนิทกันแล้ว ปกติเดินผ่านไม่ได้เนี่ยร้องไห้เนี่ย เดี๋ยวโป้หน่อย โป้ลูกหน่อยเร็ว <coughs> เร็ว หึแม่มะเนี่ยอาหารเที่ยงไอพี่นี่ปลาเมื่อเช้านะผมโอเคครับคลิปนี้ก็มาดูว่าไข่ที่ได้จะเอาจะเอาไปไหนครับผมก็อย่างที่ว่าไว้ฝากพี่สาวครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับรอคุณนะคุณเลยครับสวัสดีครับ